เออ มาคลิปนี้ก็ สั้นๆนะ มาแนะนำของรางวัลจากกิจกรรม stream พิชิต stream ฮะ ไม่รู้ซีซั่นไหนนะ เพราะว่าผมก็ไปอุทธรณ์มาจนได้มานั่นเองนะ ใครที่อยากเล่นกิจกรรม stream พิชิต stream เนี่ยก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะ ลองเข้าไปดูในหน้าเว็บหรือว่าหน้าเพจก็ได้ครับผม ซึ่งลิงก์ก็อยู่ใน description นี่แหละฮะ ว่ารางวัลมันให้มาเหลือๆเลยนะ เออ limited โอผมผมได้มา สองร้อยสี่สิบ นะ ผมจะไม่ผิด ร้อย สองร้อย อันนะอ่ะ น่าจะ สองร้อย อันนะถ้า limited โอที่เหลือก็จะมีพวกจิปาถะนะที่ผมได้มาเพียบเลย เอาไว้ใช้เก็บเวลครับผม แต่ว่ายาเยอะเพียบเลยอะไรก็ไม่รู้นะ เออ อย่างน้อยๆมันก็ได้ประดับ เทพมาใช้สักสามวันนะเจ็ดวันสามวันเจ็ดวันนี่แล้วก็มีอันนี้นะ พวกหิน extreme ครับผมนี่นี่นี่ประดับเทพนะเทพไม่ขิงขิงแล้วก็ได้ repair มาด้วยเดี๋ยวนะ repair เนี่ย ไม่แน่ใจว่ามันเปิดได้เปิดมาแล้วมันจะผูกมัด ไอ ดี ไหมนะผมลองเปิดสักชิ้นหนึ่งเนาะ drop ไม่ได้อันนี้ผูกมัดกล่องเนี่ยมันผูกมัด ไอ ดี นะเดี๋ยวลองเปิดสักชิ้นหนึ่งก่อนครับผม ไม่ผูกมัด ไอ ดี ฮะอันนี้เปิดหมดเลยนะ อันนี้ก็เป็น M นี่หว่า เปิดหมดเลย มีโอกาสได้บอล จนถึงโก repair นะ มาสี่ชิ้นสุดท้ายเปิด ขอโกสักชิ้นหนึ่งก็ยังดีนะ โอ้โหเชี่ยอะไรวะเนี่ย
何って。
What the <laughs> อะไรของมันวะ เออ กูจะรู้อ่ะนะ มาดูแบบบอล เฮ้ย อันละยี่สิบสาม M อยู่นะ ห้าชิ้น โอ้โห กูได้มาร้อย M ฟรีๆนี่หว่า หวานเจี๊ยบเลยนะ เบ็ดเสร็จจากกิจนี้เนี่ยผมได้มาเท่าไหร่วะเนี่ยสามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย M เกือบห้าร้อย M นะ เกือบนะ ต้องว่าเกือบ
Wow.
ในคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมชื่นชอบอย่างเงี้ยฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะ เออ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ Tonk Ratree ด้วยนะจ๊ะ